ทำไมครับแอดยิ่งช้อนยิ่งลงนะดีจริงหรือเปล่าหุ้นนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจกันครับว่าเรากำลังลงทุนในอะไรอยู่นะครับ mindset เป็นอย่างไรบ้างนะฮะขอแชร์มุมมองให้เพื่อนๆฟังแล้วกันครับ หุ้น O 54.78 นะครับติดโลเลยครับโลแล้วโลอีกโลแล้วโลอีกนะครับบางท่านเข้ามาโอ้โหต่ำกว่า60นึกว่าจะแบบว่าสบายๆแล้วนะครับเก็บกินปันผลที่4กว่าไปเรื่อยๆครับปรากฏว่าลงมาอีกครับจนถึง 54.76 นะครับมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับหุ้น O U นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 5.5% นะครับณตอนนี้นะฮะเพื่อนๆดูนะครับว่าล่าสุดเนี่ยครับมันปี 2020 เลยนะครับและถ้าดูกันเน้นๆเลยนะครับ10 ปีที่ผ่านมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ภายใน 10 ปีเนี่ยมันมาจุดยิวเนี้ยแค่ 10 ครั้งเท่านั้นนะฮะใน 10 ปีนะเฉลี่ยก็ปีละครั้งนะครับสำหรับผมเนี่ยเป็นจังหวะจริงๆสัปดาห์ที่แล้วผมช้อนไปแล้วนะครับโอเพราะว่าบอกกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับว่าหุ้นนี้เต็มใจจะช้อนทุกราคานะครับโดยเฉพาะราคาที่ต่ำกว่า 60 นะครับมีเท่าไหร่ก็พยายามเจียดมาครับมากบ้างน้อยบ้าง 10 เหรียญผมก็ลงนะฮะเพราะว่าเป็นแนวสะสมอยู่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ยิวค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยครับ 5.5 นะครับนี่เคยลงมาต่ำถึงโอ้โหเนี่ย2019 2020 นะครับยิวอยู่แค่เท่าไหร่เองครับ3เอง 3.76 จะให้ดูว่าทำไมเราถึงสนใจในช่วงของวิกฤตเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าวิกฤตเนี่ยมันคือการลดราคาการให้สิทธิพิเศษในการออมหุ้นเพื่อนๆดูนะครับตั้งแต่ปี 2013 นะครับถึง 2023 ปีนี้แหละค่าเฉลี่ยในการที่จะได้ยิวจากหุ้น Realty Income หุ้น O เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 3-4 เท่านั้นเองนะฮะถ้าแม็กซ์สุดนะครับก็แบบว่าหุ้นลงมาถ้าใครทันคว้าได้ก็คว้าไปแต่ส่วนมากเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยช่องนี้สำคัญสุดครับ average yield นะฮะในแต่ละปีครับ4 4 3 4 3 4 5 5 ประมาณนี้ครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 ต้นๆนะครับและตอนนี้ครับมันเกินค่าเฉลี่ยไปเยอะพอสมควรนะครับอย่างน้อย 3 ปีเศษๆเนี่ยที่ผ่านมาไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อนแต่ราคาหุ้นนะสิครับนี่คือเป็นตัวทำให้เพื่อนๆกังวลมากๆนะครับว่าทำไมยิ่งช้อนยิ่งลงนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆครับเฟดนะครับอันนี้คือเหตุผลหลักประการสำคัญเลยครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้นครับเพื่อนๆทำให้การกู้ยืมของไม่ใช่แค่ Realty Income นะครับเป็นแบบว่าทุกบริษัทครับทุกภาคส่วนที่เป็นอสังหานะครับเพราะว่าจะมีการกู้ยืมที่สูงอยู่แล้วครับในเมื่อดอกเบี้ยมันสูงครับก็ทำให้ต้นทุนสูงไปด้วยครับเป็นเงาตามตัวนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อต้นทุนสูงนะครับมันก็มีเสี่ยงว่าจะทำให้ค่าเช่าเนี่ยนะครับเก็บได้น้อยลงด้วยนะครับมันเป็นอะไรที่กังวลผู้ถือหุ้นนะครับตราบใดที่เฟดยังไม่ปรับลดดอกเบี้ยนะครับหรือว่ายังไม่ส่งสัญญาณในการชะลอตัวนะครับอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆตามตรงเลยนะฮะราคานั้นก็มีสิทธิ์ที่จะลงต่อไปได้อีกนะครับนี่คือความเป็นจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเราไม่รู้เลยครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับจะลงได้ต่ออีกถึงเมื่อไหร่ครับให้เพื่อนๆนะครับถ้าจะลงทุนหรือถือหุ้นต่อเนี่ยใครเข้า ต้องคำนึงข้อนี้ก่อนเลยนะครับ อย่างที่2นะครับราคาบ้านตอนนี้ที่อเมริกาสูงมากเลยนะฮะแล้วก็อัตราการจำนองก็สูงอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับสูงสุดในรอบหลายๆเดือนเลยครับพวกนี้นะครับสร้างความกังวลให้กับผู้ถือหุ้นแล้วก็ตลาดทั้งนั้นเลยนะครับคือการเช่าอสังหาเนี่ยต่อไปมันจะยากขึ้นนะฮะเพราะว่านู่นก็แพงนี่ก็แพงนะครับก็นำไปสู่ความต้องการอสังหาที่ลดลงด้วยครับเมื่อความต้องการอสังหาลดลงนะฮะก็เสี่ยงว่าเรื่องยอดขายกำไรพวกนี้ก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับเงินเฟ้อนี่ก็มีผลนะเพื่อนๆโอเนี่ยเก็บอสังหาที่เป็นค้าปลีกครับเยอะที่สุดนะฮะค้าปลีกโอทำเยอะสุดแล้วก็ค้าปลีกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เงินเฟ้อนั้นมีผลมากๆนะฮะยิ่งเงินเฟ้อสูงยิ่งอะไรทุกอย่างแพงนะครับทำให้ค้าปลีกนั้นก็ไม่สามารถที่จะขยายณตอนนี้ได้ครับเพื่อนๆในเมื่อไม่ขยายครับหุ้นโอก็ไม่ได้กำไรจะขายปล่อยเช่าอะไรไม่ได้เนี่ยมันคือจะเป็นทอดๆไปเลยครับ1คือเฟดนะครับ2คือพวกราคาบ้านสูงจำนองสูงเงินเฟ้อมีผลหมดนะครับอย่างที่3นะครับอิงจาก2เหตุผลแรกนะครับทำให้กลุ่มอสังหาเนี่ยกลายเป็นน่าสนใจน้อยที่สุดเลยนะครับราคาไม่ต้องไปหวังเลยครับอิงจากปันผลเท่านั้นจริงครับณตอนนี้นะกระแส AI มันมาด้วยนะครับหุ้น tech ถ้าจะเสี่ยงทั้งทีนะครับก็ขอเสี่ยงกับหุ้น tech ดีกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าราคามันเหมือนจะฟื้นเร็วกว่ามันเหมือนจะวิ่งดีกว่านะครับอสังหายิ่งลงเงินยิ่งหายต้องบอกอย่างนี้ครับตามความจริงไปเอาลุ้นหุ้น tech ดีกว่านะครับอย่างที่4นะฮะมีสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อยกว่านะครับที่น่าดึงดูดใจมากกว่าอาทิเช่นพันธบัตรรัฐบาลตอนนี้นะครับก็ขึ้นเป็นว่าเล่นเลยเพื่อนๆ 4-5 นะครับวางเงินชิวๆนะครับทำไมนักลงทุนจะไม่สนใจถูกไหมครับเพราะว่าเราเอาเงินไปลงทุนในหุ้นโอเนี่ยเงินต้นมันหายไปเรื่อยๆเนี่ยถึงแม้จะได้รายเดือนเข้ามานะครับแต่เงินต้นก็หายไปเรื่อยๆแต่กลับกันถ้าเอาเงินเนี่ยไปวางในพันธบัตรรัฐบาลมันก็เสี่ยงน้อยกว่าเยอะนะครับ4ข้อนี้นะครับทำให้หุ้นโอนะครับกลายเป็นว่ามีความเสี่ยงที่นักลงทุนจะปล่อยให้มันลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยไปช้อนที่ราคาที่มันลึกกว่านี้นะครับ หุ้นโอเนี่ยนะฮะผมมีความคิดว่ายังไงบ้างนะครับเพื่อนๆบางทีว่าการเก็บหุ้นเติบโตนะครับกับการเก็บหุ้นปันผลรายเดือนเนี่ยเพื่อนๆมันจำเป็นที่จะต้องแยกออกจากกันนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากได้ Passive Income เนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเน้นไปที่หุ้นปันผลรายเดือนอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเพื่อนๆชอบหุ้นเติบโตชอบราคามันวิ่งดีๆอย่างเงี้ยผมคิดว่าหุ้นโอเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับเพราะว่าถ้าจะเอาเติบโตจริงครับเพื่อนๆจะต้องไปในส่วนของหุ้น tech หรือหุ้นอะไรที่วิ่งเร็วๆอย่างนั้นมากกว่าครับเราจะใช้ mindset เทียบการเติบโตระหว่างหุ้นเติบโตเนี่ยนะครับมาใช้กับ mindset อะไรแบบนี้มันไม่ค่อยได้นะครับและยิ่งธรรมชาติของ O กับปัจจัยรอบด้านมันเป็นอย่างเงี้ยมันยิ่งเทียบกันไม่ได้นะถ้าเทียบนะครับมันเหมือนกับว่าเพื่อนๆคาดหวังกับสิ่งที่มันไม่ใช่ธรรมชาติของเราอะเราเก็บหุ้น O เพื่ออะไรนะครับเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับเรากำลังเอาเงินเราเนี่ยไปแลกกับอะไรครับเอาไปสร้างอะไรเอาไปวางไว้ในอะไรครับก็เลยถึงบอกว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคนครับถ้าวางเป้าหมายผิดเนี่ยชีวิตเครียดได้เลยนะครับต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่าหุ้นมันโตช้านะฮะด้วยอะไรต่างๆที่ผมบอกมาแล้วนะครับถ้าอยากได้ ราคาเติบโตเนี่ยเพื่อนๆครับปล่อยโอไปเลยจำเป็นจะต้องไปเอาหุ้นเติบโตอะไรสักอย่างหรือว่าหุ้นปันผลเติบโตที่ราคามันวิ่งดีๆพร้อมไปกับปันผลก็ได้นะครับแล้วก็กันวิกฤตได้หน่อยนะอย่างเช่นพวกเป๊ปซี่แมคโดนัลล์งั้นน่ะมันกันวิกฤตได้ดีกว่าโออยู่แล้วเพราะว่าธรรมชาติเขามันแตกต่างกันครับหุ้นเป๊ปซี่เข้าถึงผู้บริโภคได้เป็นวินาทีครับเช่นเดียวกับแมคโดนัลล์นะครับทำให้นักทุนครับค่อนข้างที่จะอยากเก็บหุ้นเหล่านี้มากกว่าอยู่แล้วนะฮะลงมาเท่าไหร่ก็ช้อนแต่ว่าหุ้นโอครับธรรมชาติว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ครับที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีผลมากๆเลยครับหลีกหนีอะไรไปไม่ได้เลยครับจะขยับตัวก็ลำบากนะครับจะทำอะไรก็ลำบากไปหมดครับต้องเข้าใจกลุ่มนี้ก่อนครับเพื่อนๆถึงจะลงทุนได้นะฮะเนี่ยเรากำลังลงทุนในแบบนี้อยู่นะครับ ทำไมมีนักลงทุนที่ชอบบอกว่าเนี่ยลงมาก็ดีครับลงมาก็ช้อนได้เลยนะครับลงมาเลยนะครับจะได้ช้อนนักลงทุนกลุ่มนี้นะฮะอย่างผมแล้วกันคือภาพจะชัดมากๆเลยว่าเก็บเพื่ออะไรนะครับสำหรับผมนั้นเก็บหุ้น Realty Income นะครับเพื่อที่จะมีเงินเติมพอร์ตในทุกๆเดือนนะครับบางเดือนแน่นอนเพื่อนๆอาจจะต้องเคยเจอว่าเกิดอาการช็อตนะครับเงินแบบว่าเฮ้ยเข้ามาน้อยมากๆเลยนะอาจจะต้องมีหุ้นปันผลนะครับเข้ามาช่วยในการช้อนหุ้นครับไปช้อนหุ้นตัวเดิมก็ได้ครับก็คือหุ้น O reinvest ไปครับหรือจะเอาไปช้อนหุ้นอื่นๆที่จังหวะมันมาก็ได้ถ้าเราไม่มีเงินเข้าพอร์ตเลยนะครับมันจะแบบโอ้โห Microsoft ลงมาแล้วเนี่ยจังหวะนี้เงินไม่เข้าครับเงินไม่มีก็เสียไปเลยนะครับจะมากจะน้อยเพื่อนๆครับมันคือจังหวะราคาที่เราเห็นว่าเหมาะสมนะในหุ้นเติบโตอย่าง Microsoft ที่ 10 เหรียญของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะโตเป็น 100 เหรียญใน 10 ปีข้างหน้าก็ได้นะครับไม่หมิ่นเงินน้อยว่าโอ้โหแค่ 10 เหรียญจะเอาไปทำอะไรได้ผมไม่ได้มองอย่างนั้นถ้ามองงั้นก็ไม่ต้องลงทุนกันแล้วนะฮะถ้ามองงั้นคงไม่ได้เก็บโอนะฮะด้วยประสบการณ์ที่จะเอามาแชร์คือเงินมากเงินน้อยถ้าเวลามันผ่านไปเนี่ยมันสามารถเติบโตได้นะครับนักลงทุนที่เห็นว่าเป็นจังหวะเนี่ยคือเขามีภาพชัดนะฮะเหมือนผมว่าต้องการเอาเนี่ยมาเป็น Passive Income ให้นะฮะในทุกๆเดือน ลงมาก็ช้อนลงมาก็ช้อนอ้าวแล้วก็ไม่ต้องเติบโตกันเลยหรือเปล่าครับเพราะว่าอย่างนั้นราคาหุ้นก็ไม่โตเลยใช่ไหมแบบว่าไม่ต้องไปคำนึงถึงราคาหุ้นที่มันเติบโตเลยหรือเปล่าครับอันนั้นก็ไม่ใช่นะฮะถึงแม้คำพูดว่าลงมาก็ช้อนลงมาก็ช้อนเนี่ยนะครับมันเป็นรอบๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูอย่างโอนะฮะเอาแบบวิกฤตวิกฤตดีกว่านะครับ2013 นี่เป็นอะไรที่แบบเดียวกันนะตอนนี้เลยนะครับคือเฟดพยายามดึงเงินกลับนะครับทำ taper นะฮะแล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงนะครับคือคล้ายๆกับตอนนี้เลยอสังหาร่วงลงมาเลยและในที่สุดนะครับเนี่ยลงก็เก็บลงก็เก็บนะครับแล้วก็มันก็ฟื้นขึ้นได้ฟื้นขึ้นกว่าตัวเดิมด้วยนะครับไอ้ที่ขาดทุนเนี่ยเอากลับมาหมดเลยนะครับพร้อมกับกำไรแล้วก็หุ้นที่เพิ่มมากขึ้นด้วยปี 2015 นะฮะโดนเข้าไปอีกเจอวิกฤตกรีซนะครับกรีซมีทีท่าว่าจะผิดนัดชำระหนี้นะครับทำให้ภาคส่วนและก็ตลาดหุ้นนะรวมถึงอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นกังวลมากๆครับนักลงทุนก็กลัวกันนะครับว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรานี้หรือเปล่าครับทำการเทขายลงมาอีกนะครับแล้วก็ขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งนะแล้วก็ 2016 นะฮะกังวลครับเลือกตั้งประธานาธิบดีอันนี้หนักเลยแต่ว่ามันไม่ใช่แค่การเลือกตั้งไม่ใช่แค่การกังวลของการทำงานของโดนัลด์ทรัมป์ทั้งนั้นครับมันมีนู่นนี่นั่นมามีจีนมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นก็ลงอีกโอ้โหอันนี้หนักนะครับปี 2016 หุ้นนั้นก็ ลดลงไปหนักทีเดียวนะฮะแล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วว่าโควิดเงินเฟ้อนะฮะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแต่กำลังจะบอกว่าหุ้นลงก็ต้องช้อนนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเอาหุ้นที่ลงตลอดครับช้อนช้อนตลอดแล้วราคาหุ้นไม่ขึ้นอย่างนี้ไม่ได้นะฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นพวกเสี่ยงกับดักปันผลแล้วนะครับที่เราหมายถึงกันครับที่นักลงทุนหลายๆท่านว่ารอลงมาแช่งให้มันลงจะได้ช้อนแต่ถ้ามันหมดรอบวิกฤตแล้วเนี่ยต้องขึ้นนะเพื่อนๆถ้าไม่ขึ้นนี่มันไม่ใช่เลยนะฮะนี่จะสังเกตนะครับโอเนี่ยขึ้นมาทะลุของเดิมได้ตลอดนะครับเอาที่ขาดทุนกลับมาได้ทั้งหมดและรอบนี้เนี่ยก็หวังว่าจะขึ้นไปทะลุเดิมได้นี่นะครับคือการที่บอกว่าลงมาก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แอดครับเก็บหุ้น O ทำไมครับเพราะว่าแพ้ S&P 500 นะฮะในการที่หุ้นเราจะเติบโตได้ดีครับอย่างแรกเลยเราควรจะต้องชนะ S&P 500 ไม่ใช่เหรอครับอันนี้เป็นอะไรที่ถูกต้องนะครับว่าการที่เราจะเก็บหุ้นเนี่ยเราต้องชนะ S&P 500 เป็นด่านแรกนะครับในระยะยาวก็จึงถือว่าโอเคนะครับแต่สำหรับ O นะครับถึงแม้ว่าจะแพ้ S&P 500 นะครับแต่ว่าเรายังคงเก็บนะครับอย่างแรกเลยนะปันผลรายเดือนครับที่ผมพูดมาว่าเราควรจะต้องวางเป้าหมายกันก่อนนะถ้าไปเอาเติบโตอะไรเนี่ยผมว่ามันผิดหลักเลยสำหรับหุ้น O ซึ่งเขามีรอบและอ่อนแอมากในยามวิกฤตนะครับนี่ต้องบอกเลยฮะที่เป็นแพ้ S&P แล้วยังคงเก็บอยู่คือเราจะเอาปันผลเขามาทุกเดือนครับมาหล่อเลี้ยงนะฮะในการเติมเงินเรื่อยๆแล้วก็มาสะสมไปเรื่อยๆเพื่อที่ว่าตอนแก่เราเนี่ยนะครับจะได้มีเงินโอนครับไว้ยืนพื้นนะฮะมองไประยะยาวๆมีเงินเข้ามาทุกเดือนและมันสามารถที่จะส่งต่อให้ลูกด้วยซึ่งถ้าเอาจริงๆนะเพื่อนๆพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันมหาศาลและการที่จะทบต้นดอกเบี้ยนะครับผมเคยโพสต์ไปใน Facebook พอร์ตนักทุนที่เน้นปันผลหลายท่านแล้วว่า10 ปีนั้นจะไม่ค่อยเป็นขั้นบันไดเท่าไหร่ครับแต่ถ้าระดับ20 ปีขึ้นไปอันเนี้ยเริ่มเป็นขั้นบันไดชัดแล้วเพื่อนๆหลายคนอาจจะพอนึกภาพออกนะฮะที่เราแชร์ถ้าเขาแข่งกับ S&P 500 จริงๆเนี่ยนะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่มีข้อโต้แย้งเลยครับว่าตอนนี้วิกฤตแบบนี้ครับหุ้น O อย่างที่ว่าครับอ่อนแอมากๆครับแทงอะไรไม่ได้เลยนะครับนี่คือข้อเสียครับของหุ้น O เลยนะครับและนี่ก็คือความเสี่ยงที่นักทุนจะต้องรับให้ได้ครับดูเลยครับว่า1ปีที่ผ่านมาครับ S&P เขาบวกกันไป13แล้ว O ดันลบไป12นะฮะนี่คือทบต้นแล้วนะครับนี่คือรวมปันผลไปแล้วกลายเป็นว่าแพ้นะครับใน1ปีที่ผ่านมาเอาละวะ5ปีก็ได้วะแพ้หรือเปล่า5ปีกำไรนะครับ22แต่แพ้ต่างหากครับ69 โอแค่22ท่านเองรวมปันผลแล้วโอ้โหเริ่มแบบท้อแล้วนะครับจะเก็บทำไมวะเนี่ยนะครับผมเก็บไปก็แพ้อ่ะ10ปีแล้วกันหวังว่าจะชนะได้นะฮะ10ปีโอ้โห ก็ไม่ชนะอีกแล้วครับแต่อย่างน้อยก็ยังดีนะครับทบต้นมาก็ได้ 128.67 S&P 500 เห็นไหมครับว่าใครอิง S&P 500 ครับไม่ต้องลงทุนเป็นนะวางเงินไว้ที่วูนะฮะที่สปายก็ขึ้นมาได้ขนาดนี้ครับนี่คือรวมทบต้นปันผลไปแล้วนะฮะก็10 ปีก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับพลังดอกเบี้ยทบต้นมันเฮ้ยมันเจ๋งจริงหรือเปล่าเนี่ยระดับ10 ปีทำไมยังเป็นขนาดนี้ได้โอเคครับเพื่อนๆมาดู Max บ้างดีกว่าครับว่าตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยขอเกินแบบ20 ปีเหอะพลังดอกเบี้ยทบต้นที่ผมไปบอกว่าถ้าเกิน10 ปีเนี่ยมันจะเริ่มเป็นขั้นบันไดแล้วมันจะขนาดไหนนะฮะ Max เลยนะครับ เพื่อนๆครับนี่นะฮะ O กลายเป็น 7,000 เลยนะฮะ 7,600 นะครับและ S&P 500 ครับแพ้กระจุยกระจายเลยนะครับเหลือแค่ 1,641 เท่านั้นเอง S&P เริ่มต้นประมาณ 1993 นะฮะแล้วก็ O ครับเริ่มต้น 1994 นะครับ S&P 500 นั้นเริ่มก่อนด้วยนะแต่ว่าเจอพลังดอกเบี้ยทบต้นของ O เข้าไปนะครับเพราะว่ามันปันผลรายเดือนเอามาทบทบทบไปเรื่อยครับ Total Return นะฮะ vs S&P 500 Total Return นะครับถ้าเก็บระดับยาวๆ 20 ปีขึ้นไปครับอย่างที่ผมบอกว่าเก็บให้ตัวเองเพื่ออนาคตเถอะนะครับเราต้องใช้แน่อะไรที่มันมีเงินเข้ามาทุกๆเดือนเนี่ยมันจำเป็นนะเพื่อนๆคิดสภาพเราตอนแก่เฮ้ยเราต้องมีหุ้นสักหุ้นหนึ่งอ่ะที่แบบต้องมาทุกเดือนอ่ะเพราะว่าถ้าไม่มีทุกเดือนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อย safe เท่าไหร่นะครับแต่อะไรที่แบบมีเยอะๆมาทุกเดือนเนี่ย safe กับเราพอสมควรครับเก็บไว้ให้ตัวเราในอนาคตเถอะเก็บไว้ให้มันทบต้นแบบเนี้ยถึงรุ่นลูกเราเถอะโหรุ่นลูกเราจะไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับนี่แหละครับมันคือพลังดอกเบี้ยทบต้นนะเพื่อนๆครับขอเกิน 20 ปีขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็มาวัดกันตรงนี้นะฮะเพื่อนๆก็จะได้ทราบว่าดอกเบี้ยทบต้นมันก็ประมาณนี้แต่อย่างไรก็ตามก็ยังยืนยันครับว่าหุ้นปันผลที่ดีราคาก็จะต้องขึ้นไปกับปันผลด้วยนะฮะและถ้าถึงว่ามันลงเนี่ยถ้าหมดรอบวิกฤตแล้วไม่ขึ้นชนะไฮเก่านี่ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยคือไฮเดิมนะครับเราต้องชนะไฮเดิมต้องชนะไฮเดิมต้องชนะไฮเดิมนะครับและเนี่ยโอเคเจอวิกฤตซ้ำซ้อนพอทำใจได้แต่ตรงเนี้ยถ้าต่อไปเนี่ยไม่มีวิกฤตแล้วต้องชนะ high เดิมนะแล้วเพื่อนๆลองคิดสภาพนะครับว่าเพื่อนๆจะเก็บราคา Realty Income ที่ราคา 79 เหรียญนะฮะทำใจได้หรือเปล่านะครับเก็บราคาที่ 68 เหรียญทำใจได้หรือเปล่าในเมื่อเรามาเก็บตรงนี้ช่วงวิกฤตกันที่ราคา 55 เหรียญ 56 60 เหรียญประมาณนี้นะครับที่ยิวประมาณ 4 กว่าถึง 5 ต้นๆถ้าประมาณ 80 เหรียญต่อหุ้นเนี่ยยิวเหลือประมาณ 3 กว่า 4 ต้นๆแน่นอนก็ถึงบอกว่าช่วงนี้แหละถ้าใครที่เข้าใจทุกๆอย่างนะครับเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับแล้วอยากจะลงทุนหุ้นโอก็ไม่มีที่จะเหมาะกว่าตอนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคมาพูดความเสี่ยงบ้างนะครับวันนี้จะจัดเต็มอะไรที่คิดว่าเป็นความเสี่ยงได้นะผมจะจัดให้หมดเลยนะครับสำหรับหุ้น O จะเก็บหรือไม่เก็บก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันคือผมต้องบอกครับว่าในตลาดหุ้นแล้วนะเพื่อนๆมันมีความเสี่ยงอยู่ตลอดแล้วครับไม่มีหุ้นไหนไม่เสี่ยงนะจะแกร่งแค่ไหนก็เสี่ยงไม่มีหุ้นไหนดีหมดแล้วก็ไม่มีหุ้นไหนเสียหมดครับทุกอย่างมีทั้ง2อย่างเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอยู่ที่ว่าเราจะรับอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำๆนะครับเก็บแบบอุ่นใจเก็บแบบผาดโผนนะฮะแต่ว่ารอลุ้นเด้งๆอะไรประมาณนี้แต่ละหุ้นมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะครับหุ้น O ก็เช่นกันนะครับเหมือนกันเลยครับสรุปความเสี่ยงของหุ้น O นะครับรายได้ดำเนินงานเนี่ยนะครับรายได้สุทธิของหุ้น O นะครับยังกระจุกอยู่แค่ผู้เช่ารายใหญ่ประมาณสัก 20 อันดับแรกนะครับนี่ก็คือเป็นในเรื่องของการกระจุกตัวของลูกค้ารายใหญ่นะครับซึ่งอะไรที่มันกระจุกตัวแบบนี้นะครับถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกค้า 2-3 รายในนั้นนะฮะอาจจะ สร้างผลกระทบต่อยอดขายของหุ้น O ได้เช่นกันนะครับ อย่างที่2นะครับทรัพย์สินของ Realty Income ครับส่วนมากดึงดูดผู้เช่าได้นะครับ มันง่ายๆ แค่นั้นเองครับ ก็คือถ้ามีเงินใครๆก็ทำได้ซื้อทรัพย์สินมาปล่อยเช่า เราไม่ว่ากันเรื่องของแบรนด์นะครับ เราไม่ว่าของเรื่องเครดิต แค่ว่าเรื่องของการ Copy เท่านั้น เพราะว่าบางธุรกิจเนี่ยมัน Copy ยากใช่ไหมนี่มันจะเป็นส่วนของเรื่องคูเมืองละ Copy ธุรกิจยาก มันก็ทำให้มีอำนาจการต่อรองทำให้มีเอกลักษณ์นะครับ แต่ O นั้นเป็นอะไรที่ถ้ามีเงินก็สามารถที่จะกระโจนเข้าสู่ธุรกิจนี้ได้นะครับ ธุรกิจก็ไม่ได้มีคูเมืองอะไรมากมายครับ ใครก็สามารถเข้ามาเล่นได้อยู่ที่ว่ามีเงินถึงหรือเปล่านะครับ อย่างที่3ครับ O เนี่ยเป็นอสังหาริมทรัพย์ระดับโลกนะครับ ตอนนี้ก็ติดประมาณ top 4 top 5 ของโลกนะครับ แล้วก็เขาใหญ่ไงเพื่อนๆเขาใหญ่มาก ใหญ่จนที่แบบว่าบางทีมันใหญ่มันก็ตันใช่ไหมทำให้การเติบโตต่อไปได้นะครับ ต้องไปซื้อกิจการเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ และอะไรแบบนี้ครับมันใช้เงินลงทุนสูงนะครับ เห็นไหมครับมันเข้ากับข้อแรกอีกแล้วว่าเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในเมื่อจะไปกู้เงินเนี่ยมาซื้อกิจการนะครับ ต้นทุนดอกเบี้ยตอนนี้มันสูงครับท่านก็คือความเสี่ยงในยุควิกฤตแบบนี้แหละครับโอเนี่ยชอบซื้อกิจการมากนะครับ ล่าสุดนี่ซื้ออีกแล้วนะ ไปซื้ออะไรนะเอดิสันอะไรมาเพิ่งลงข่าววันนี้เองนะครับของ UK นะครับเพิ่งซื้อณวันนี้เลยข่าวออกนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปลงทุนซื้อคาสิโนไปแล้วนะครับที่เป็นผู้ถือหุ้นร่วมนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นรีสอร์ทแล้วก็เป็น farming นะครับแล้วก็เพิ่งไปลงทุนในไอร์แลนด์อีกใช้เงินทั้งนั้นเลยครับสำหรับหุ้น O นะครับโชคดีว่าผลตอบรับมันโอเคครับยอดมันขึ้น ข้อ4นะครับแม้ลูกค้ารายใหญ่จะเป็นระดับหัวกะทินะฮะมี credit rating สูง แต่ก็มีประมาณถึง 60% นะครับเป็นผู้เช่าที่ไม่ได้รับการจัดอันดับนะไม่ใช่เป็นลูกค้าระดับการลงทุนสูงๆอ่ะรายเล็กรายย่อยก็มีถึง 60 มันถึงลิงก์ไปที่ข้อ1ครับว่าใหญ่ๆเนี่ยมันกระจุกตัวของรายได้มันคือความเสี่ยงนะครับอย่างที่5นะครับความเสี่ยงทางด้านเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าสัญญาเช่าของ O เนี่ยสัดส่วนมากตอนนี้นะครับสามารถปรับขึ้นค่าเช่าได้นะครับประมาณ 1.5% ต่อปีนะครับอนาคตเนี่ยจะมากกว่านี้นะครับแต่สัญญาเก่าๆอ่ะที่ร่างกันมาตั้งนานแล้วไม่คิดว่าเงินเฟ้อมันจะสูงอะไรขนาดนี้แล้วก็จะนานขนาดนี้ครับก็ถ้าไปขึ้นเยอะๆนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงต่อลูกค้าอีกต่างหากนะก็แค่ประมาณ 1.5 ต่อปีนะครับก็มันคือความเสี่ยงระดับหนึ่งอ่ะถ้าเงินเฟ้อมัน4ใช่ไหมครับมันก็ไม่ cover สำหรับเงินเฟ้อนะครับนี่ก็คือความเสี่ยงนะครับสัญญาส่วนมากยังปรับได้แค่ประมาณ 1.5% ต่อปีเท่านั้นนะครับอย่างที่6นะครับเป็นภาคส่วนที่มีความเสี่ยงสูงมากๆต่อวิกฤตนะฮะตามที่กล่าวไปเลยครับอสังหาเป็นอะไรที่เจอความเสี่ยงปุ๊บนะฮะเติบโตช้ามากอันดับหนึ่งเลยราคาขึ้นช้าเพราะเป็นภาคส่วนที่กังวลกันเยอะที่สุดครับเพราะเป็นภาคส่วนที่กู้หนี้ยืมสินมากที่สุดไงครับเพื่อนๆแล้วก็ข้อ7นะครับความเสี่ยงทางด้านราคาหุ้นที่เติบโตช้าในยุควิกฤตครับก็ลิงก์มากับข้อ6นะฮะเพื่อนๆฟังคร่าวๆแล้วเห็นไหมครับว่าเฟดนี่คือตัวการเลยนะครับอะไรที่มันเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยมันกระจายไปได้โอ้โหเยอะมากๆเลยครับกลายเป็นกังวลไปหมดเลยครับแล้วก็มีข้อเปรียบเทียบไงครับเปรียบเทียบทั้งหุ้น tech กระแส AI นะครับไปเก็บอย่างนั้นดีกว่าเปรียบเทียบกับพันธบัตรรัฐบาลไปเก็บอันนั้นดีกว่า 4-5% เหมือนกันนี่แหละครับทำให้ราคาหุ้นโอเนี่ยทำไมถึงไม่ขึ้นในช่วงนี้นะฮะถ้าเราพูดถึงเรื่องความเสี่ยงเนี่ยมันอาจจะต้องมีการแบบว่าเอ้ยบางทีเราก็วิเคราะห์เข้าข้างตัวเองมากเกินไปหรือว่าบางทีเราอาจจะมองในแง่ร้ายมากเกินไปนะครับจำเป็นจะต้องใช้ บริษัทสำนักอะไรก็ตามที่เขาเก่งทางด้านวิเคราะห์ความเสี่ยงแบบนี้ครับอย่างเช่น S&P Global นะฮะที่เชื่อถือได้นะครับมาดูครับหุ้น O เนี่ยได้รับการจัดอันดับความเสี่ยงการบริหารความเสี่ยงเนี่ยเฮ้ยมันโอเคหรือเปล่านะครับว่าเราไม่ได้เข้าข้างตัวเองมากไปนะครับหรือว่าอะไรกับหุ้น O มากไป ต้องใช้แบบสำนักเก่งๆเลย มาวิเคราะห์แทนเราครับเราเป็นแค่นักลงทุนรายย่อยครับเรารู้ไม่ลึกเท่าเขาหรอกเพราะว่า S&P Global เรื่องของบริหารความเสี่ยงเนี่ยเขามีสิทธิบัตรของเขาอยู่แล้วครับเนี่ยเขาบอกเห็นไหมครับ20 ปีที่ใช้เวลาในการปรับปรุงโมเดลให้แบบว่าสมบูรณ์นะครับในการที่จะวิเคราะห์บริษัทต่างๆนะครับซึ่งอิงหมวดหมู่นะครับมากกว่า 30 หมวดหมู่นะครับหมวดหมู่รายย่อยก็มีนะครับหมวดหมู่บุคคลก็มีครับ50 ของตัวชี้วัดแบบเฉพาะอุตสาหกรรมเลยนะครับการกำจัดความเสี่ยงนี้นะครับอยู่ในการจัดอันดับมานานนับทศวรรษแล้วนะครับครอบคลุมประมาณ 8,000 บริษัทนะครับมาดูครับว่าคะแนน Realty Income เนี่ยเขาให้เท่าไหร่ของ Realty Income ครับเขาบอกว่าได้คะแนน70%อ้าวแล้ว 70 นี่มันมากหรือมันน้อยเดี๋ยวไปให้ไปดูนะครับ แต่มาดูก่อนครับว่าเขาวิเคราะห์อะไรบ้าง ซึ่งค่อนข้างเยอะนะ เนี่ย Cyber Security ยังมีเลยนะครับเพื่อนๆ Supply Chain วิเคราะห์เรื่องการดำเนินงานในช่วงวิกฤตนะฮะ ความ private ส่วนตัวนะครับ ความมีประสิทธิภาพ R&D Innovative ครับ นวัตกรรม พนักงาน CRM นะครับ การมีปฏิสัมพันธ์ Climate อีกนะครับ Strategy การปรับประยุกต์นู่นนี่นั่น มี Brand Management ทุกอย่างครับ แบบละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็เขาใช้ในส่วนของเป็นโปรแกรมของเขาในการคำนวณและ 70 เนี่ยมันเยอะขนาดไหนอ่ะเรามาดูครับ เขาบอกว่าการจำกัดความเสี่ยงระยะยาวของ Realty Income นะครับอยู่อันดับที่ 219 เลยนะครับ ซึ่งถือว่าโอเคมากๆนะครับ นี่ครับ 70 คือดีนะฮะ การบริหารกำจัดความเสี่ยงนะครับ คือดีเลยแล้วก็ความเสี่ยงเรตติ้งคือความเสี่ยงต่ำนะครับของ O นะครับปลอดภัยได้นะครับเพื่อนๆ Monthly Dividend Stock เห็นไหมครับว่าในตลาดเราเนี่ยมีหุ้นปันผลจ่ายรายเดือนเยอะมากนะครับ ไม่ใช่มีแค่ O แต่ทำไมผมถึงเลือกแค่ O หุ้นเดียวแล้วก็ผมย้ำกับเพื่อนเสมอว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอา O หุ้นเดียวเถอะนะครับแล้วเราจะนอนหลับสบายจริง เพราะดูนะฮะความเสี่ยงมีนะครับ Medium risk ความเสี่ยงมี สำนัก JP Morgan มาดูนะครับ เขาบอกว่า O เนี่ยนะฮะ ราคาเป้าหมายของ O ครับ อยู่ที่ประมาณ 65 ถึง 77 นะครับ แล้วก็มี upside อยู่ประมาณนี้นะครับ 25 นะครับ เป็น forecast นะ เป็นอะไรที่คาดวิเคราะห์กันเองตามแต่ละสำนักนะครับ ต้องบอกว่าฟังหูไว้หูนะครับมีทั้งถูกและไม่ถูกด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะมาเช็คดูครับว่าใน range แบบนี้ครับกับเว็บที่ผมค่อนข้างที่จะให้ความเชื่อมั่นพอสมควรครับ ซึ่งใช้มาเยอะพอสมควรครับ ถ้าใครเป็นสมาชิกช่องก็จะเห็นผมใช้เว็บนี้บ่อยนะฮะวันนี้เอามาให้เพื่อนๆดูกันครับว่า O ครับ range นะฮะอยู่ที่ประมาณ 73 ครับ ใกล้เคียงกับ JP Morgan เลยนะครับถึงไม่ได้ไกลกันมากครับ และตอนนี้ก็เป็น under value นะครับ ก็คือต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงนะฮะนี่คือราคาของเขาครับสีฟ้า และนี่คือเส้นมูลค่าที่แท้จริงของสำนัก GF นะฮะ Guru Focus นั่นเองเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าตามความเป็นจริงครับ ประมาณสักเกิน 30%ผมให้ JP Morgan ครึ่งหนึ่งแล้วกันอย่างน้อยๆครับ เพื่อนๆ ได้ช้อนหุ้น O นะตอนนี้เอาครึ่งหนึ่งเลยครับ ต่ำกว่ามูลค่าที่เขาบอกแล้วกัน 15% เท่ากับว่าอะไรก็ตามที่เราช้อนต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงอนาคตครับสามารถที่จะชนะได้มีเปอร์เซ็นต์ไม่ 100% แต่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะได้ในอนาคตครับถือต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆที่ชอบที่จะลงทุนหุ้นโอนะไม่ได้บอกว่าหุ้นนี้มันดีควรลงครับเอาเฉพาะที่เราเข้าใจที่เราอยากลงทุนนะครับเพราะว่าเงินเป็นของเพื่อนๆเองผมจะบอกว่าทำไมถ้าจะคิดลงทุนเนี่ยจะต้องเปลี่ยน mindset บางอย่างและจะต้องรออะไรบางอย่างจะต้องมีการสะสมอะไรบางอย่างนะครับจะต้องรออย่างมั่นคงเลยเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ในณตอนนี้แน่นอนหุ้นโอไม่ได้ให้กำไรเร็วเหมือนหุ้นเติบโตแน่นอนครับมันจะเทียบกันไม่ได้เลยครับมันคนละอย่างกันเลย ที่กำลังจะบอกตอนนี้สำหรับคนที่อยากลงทุนหุ้นโอเท่านั้นนะครับ Time Frame Week ณตอนนี้คือแท่งละ week แท่งละ 1 สัปดาห์ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าราคาหุ้นโอเนี่ยมาแตะแนวรับตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 รอบไปครั้งแล้วก็ไม่ผ่านสักทีนะครับนะถ้าสมมติว่า เขาเรียกว่า assume ถ้าเป็นอย่าง 6 รอบที่ผ่านมานะครับมันน่าจะเป็นราคาประมาณนี้เพื่อนๆเห็นเส้นสีส้มไหมฮะเนี่ยแตะแล้วขึ้นนะฮะแตะตน trend line ตรงนี้ครับย่อลงมา retest ครั้งหนึ่งครับแล้วก็ breakout ขึ้นไปครับแล้วก็ขึ้นไปได้นี่คือว่ามีสิทธิ์จะขึ้นได้นะครับอันนี้ต้อง in case ว่าเงินเฟ้อลดเฟดเริ่มส่งสัญญาณอะไรดีๆแล้วเฮ้ยจะเบาบางลงแล้วนะครับเนี่ยสัญญาณดีสำหรับอสังหาละมีสิทธิ์เป็นแบบนี้ได้แต่ว่าณโมเมนตัมณตอนนี้เลยครับต้องบอกว่ามีสิทธิ์ทะลุเลยแล้วก็ไปเจอกันนะตรงนี้เส้นแนวรับตรงนี้เห็นไหมครับซึ่งในอดีตนั้น1 2 3 4 5 6 มีสิทธิ์ถึงครับเพื่อนๆ คือมันจะลงมันก็ต้องลงอ่ะนะเพราะว่ามันไม่มีโมเมนตัมอะไรที่ดีเลยนะสำหรับภาคอสังหา มีสิทธิ์ลงได้ก็ต้องพูดกันตามตรง และหลังจากนี้ใครจะวางแผนครับว่าเฮ้ยจะเอาราคานี้เก็บอยู่ที่ประมาณ 5.5 ไว้ก่อนดีหรือเปล่านะครับหรือว่าใครจะลงไปรอตรงนี้เลยครับวัดใจถ้าได้ราคา 44 โอ้โหยิวนั้นไป 6% ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าโอนั้นเคยมียิวสูงสุดที่ประมาณ 6.5 เลยนะครับในช่วงของวิกฤตแบบหนักๆเลยอะโควิดใครเก็บมาก็นะเพิ่ม yield on cost ไปได้เลยครับถ้ามาดู time frame day จะเห็นชัดขึ้นนะครับจะเห็นชัดขึ้นเลยตอนนี้อยู่ที่ราคาตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นนะฮะมันจะเล็กนิดนึงนะฮะเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับตอนนี้มันมีแรงขายมากกว่าคือตอนนี้ฝ่ายขาย seller เนี่ยครอบครองตลาดในส่วนของโอแล้วไม่มีใครอยากจะเก็บแล้วนะครับก็คือขายไปตลอดนะฮะคนขายเยอะเกินนะฮะเป็น oversold ไปแล้วเนี่ยขายจนติดฟอร์ไปหมดแล้วและเนี่ยแรงขายมันเยอะมากๆแต่ว่ามันมีให้ดูตรงนี้กำลังจะขึ้นและตรงนี้อ่อนแรงแล้วนะครับในฝั่งของแรงเทขายเฮ้ยเหมือนจะมาขึ้นและตรงนี้ด้วยเนี่ยแตะแล้วครับเตรียมเด้งฮะเตรียมขึ้นฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะลงทุนหุ้นโอต่อไปครับที่ฟังมาแล้วอยากจะโอเคนะครับอยากจะเก็บไว้ผมว่าราคาเนี่ยนะครับสวยเลยปันผลระดับ 5.5 นะครับในรอบ 3 ปีแล้วก็ราคาลงมาประมาณ 55 นี่ฮะน่าจะเข้าเก็บไว้สักหน่อยนะครับแต่เพื่อนๆครับก็อย่างที่ผมบอกฮะว่าตอนนี้มันไม่ค่อยโอเคโมเมนตัมไม่โอเคครับมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ขึ้นมาโอ้โหทำให้ดีใจนะครับและก็เป็นไงครับปูดลงมานี่เลยนี่ครับแบบนี้ก็เป็นไปได้ผมจบแค่นี้นะฮะแล้วเพื่อนๆวางแผนกันเองเลยนะครับไม่ขอออกความเห็นไปนอกจากนี้แล้วนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นต้องมีแผนครับเพื่อนๆจะช่วย 100% มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าผมกับเพื่อนๆนั้นต่างกันจะไม่เสี่ยงสำหรับผมอาจจะเสี่ยงสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ได้บอกทิศทางบอกอะไรให้ได้แค่นี้นะฮะเพื่อนๆต้องไปวางแผนกันเองนะครับสำหรับหุ้น O นะครับแต่สำหรับผมเรียบร้อยไปแล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วช้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ